สวัสดีครับเช้าวันจันทร์นะครับผม วันที่ 10 นะครับ เดือนกุมภาพันธ์เนาะพ.ศ. 2568 นะครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องศรีกรุง ชาแนลนะครับ วันนี้นะครับผมตอนเช้าๆนะครับ ก็ จะพาเพื่อนๆ FC ทุกท่านเลยนะครับผม ทั้ง FC ใหม่แล้วก็ FC เก่าเนาะ พามาเลาะ ขับ รถหรือว่าขี่รถชมบรรยากาศนะครับชมต้นยูคาเนาะ นะครับ ถนนสาย บ้านไทยนะครับ บ้านไทยบวกเตย นะครับไปคุ้งครำเนาะนะครับ วันนี้ตอนเช้าๆ พาลูกน้องมาเลาะเก็บข้าวนะครับตามหมู่บ้านนะครับทุกท่านเนาะนะครับ ก็ชมบรรยากาศไปด้วยนะครับผม ชม ถนน โล่งๆไปด้วยนะครับผม นะครับบรรยากาศยามเช้านะครับ สภาพอากาศยามเช้าก็ จะประมาณ <coughs> ช่วงเช้าๆก็จะ หนาว <coughs> เย็นเล็กน้อยนะครับทุกท่านเนาะนะครับ สภาพอากาศก็ตามนี้แหละครับทุกท่านเนาะ <coughs> ตอนนี้มาที่บ้าน <coughs> ไทยบุกเตยนะครับ ตอนนี้ขับรถเลาะ เก็บข้าวตามหมู่บ้านนะครับผมเนาะแต่ตอนเช้ายังไม่ได้เข้าสักสอบนะครับทุกท่านนะครับ รับชมบรรยากาศไปตามหมู่บ้านนะครับผมเนาะ ชมวิวไปด้วยนะครับ บรรยากาศตอนเช้าๆ นะครับทุกท่าน ท้องฟ้าสวยๆ นะครับ สภาพอากาศยามเช้าก็เดี๋ยวหนาว เดี๋ยวร้อนนะครับ อากาศก็เปลี่ยนแปลงไปทุกเวลานะครับทุกท่าน ขอบคุณนะครับผม ขอบคุณเพื่อนๆ FC ทุกทุกท่านเลยนะครับ ขอบคุณที่เข้ามาดูไลฟ์สดย้อนหลังนะครับผม ไม่ว่าจะเป็นคลิปสั้นคลิปยาวนะครับ ขอบคุณทุกๆ กำลังใจนะครับผม ขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์หัวใจทุกๆ ดวงนะครับ กำลังใจเป็นสิ่งที่สำคัญนะครับ ให้เราได้เดินสู้กันต่อไปอีกครั้งนะครับ ถึงแม้หนทางยังอีกยาวไกลนะครับ เราก็ต้องเดินก้าวต่อไปนะครับผมเนาะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจได้ลงคลิปใหม่ๆ อีกต่อๆ ไปนะครับผม ถ้าชอบก็กดไลค์นะครับ ถ้าไม่ชอบก็กดไลค์กดแชร์และกดติดตามนะครับผม วิดีโอคลิปนี้ก็ขอลาทุกทุกท่านไปก่อน พบกันใหม่ที่คลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ